ออกมาก็คืองาน งบประมาณก็คือกรกนกแล้วก็งานพัสดุ ก็คือน้องวรกันนะครับ รองประธานสภานักเรียนฝ่ายบริหารงานทั่วไปหัวหน้าฝ่ายนี้ก็พี่ณภัชชนกนะครับ มีงานย่อยออกมางานประชาสัมพันธ์ก็คือกิติวรานะครับแล้วก็ งานสวัสดิการก็คือ ตักเตือนได้ครับผม น้องภูริดาแล้วก็ พี่ยุทธนาครับ แล้วก็งานสันทนาการเป็นของตะวันรุ่งนะครับผม ต่อไปเป็นฝ่ายรองประธานสภานักเรียนฝ่าย บริหาร ประมาณ งานเทคโนโลยีและ งานเทคโนโลยีก็คืองานฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับเป็นของ พี่ชยุทธแล้วก็งานอนามัยก็ส่วนงานสุดท้ายนะครับก็คืองานเลขานุการเป็นของ